วิศวกรหนุ่มที่พลิกชีวิตสู่เกษตรกร
ผมโตมากับไร่ข้าวโพดนะครับยังไงชาตินี้ก็คิดว่าจะไม่เอาแน่นอนอาชีพนี้แต่ปัจจุบันนี้ก็ตลกตัวเองเหมือนกันครับต้องกลับมาสานต่อก็จะพัฒนาและต่อยอดให้ดีกว่าเดิมครับ
หาแกะเม็ดข้าวโพดช่วยตัวประกัน
โอ้ยตายแล้ว
ซึ่งเราคำนวณแล้วว่า3ฝั่งสามารถขวางทางได้
ไปเลยค่ะเร็วๆเร็วๆค่ะ ดีค่ะ
เป็นฝั่งครับต้อง
อุ้ย
อุ้ยหลุด
เปลี่ยนฝั่ง
หลุดมือ
อุ้ย ว้าวข้าวโพด
โอ้เมื่อก่อนปลูกข้าวโพด มันยากลำบากมันไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยก่อนนี้ต้องใช้คนหยอดต้องตากแดดตากฝนทั้งวันอยู่กับแม่นี่เหนื่อย ลูกชายผมไอ้โจรไม่อยากมาทำแบบผมหรอก มันพูดแต่เด็กว่าอยากจะหนีไปทำงานในเมือง มันไม่อยากเหนื่อยเหมือนพ่อเหมือนแม่มัน
ผมโจนะครับเป็นเด็กที่โตมากับไร่ข้าวโพดนะครับตั้งแต่เด็กเลยเหนื่อยครับทำข้าวโพด เห็นเขาทำมาตั้งนานแล้วครับไม่เห็นรวยสักทีครับยังไงชาตินี้ก็คิดว่าจะไม่เอาแน่นอนอาชีพนี้ จะหนีออกไปไกลๆแล้วไปหางานดีๆทำในกรุงเทพครับ ก็ได้เป็นวิศวกรทำงานระบบก่อสร้างครับภายในตึกครับ ทำงานได้สัก 3-4 ปีก็มีปัญหาโควิดเข้ามาครับ ลดคนเพิ่มงานเหนื่อยครับช่วงนั้นทีนี้ที่บ้านเราทำข้าวโพดอยู่ลองไปทำเสริมดูก่อนแล้วกันมันอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้น พอกลับมาทำไร่ข้าวโพดของพ่อแม่ก็ปัญหาก็เยอะครับแรกๆหนึ่งไหนจะเรื่องระบบเดิมแบบที่พ่อแม่ทำมาอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ต้องมาปรับ ศึกษาข้อมูลอีกเยอะเลยครับศึกษาทั้งเรื่องดินแล้วก็เรื่องปุ๋ยครับเวลาเราจะใส่ปุ๋ยช่วงไหนแล้วก็ปุ๋ยสูตรไหนครับ ก็คือประสบความสำเร็จคือว่าข้าวโพดเราได้มากขึ้นกว่าทุกปีครับปกติจะได้ประมาณ1ตันครับแต่ตอนนี้ผมทำได้ถึง1ตัน5ครับ พอผลผลิตดีขึ้นนะครับชีวิตก็ดีขึ้นครับผมก็เลยตัดสินใจกับแฟนว่าลาออกมาลุยในสายงานข้าวโพดอย่างเต็มตัวครับ ข้าวโพดที่ผมทำก็เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับปัจจุบันก็ดูแลอยู่ประมาณ100ไร่ครับ
100 ไร่เลยเหรอ
จากเมื่อก่อนครับที่เป็นเด็กอยากหนีงานในไร่แต่ปัจจุบันนี้ก็ตลกตัวเองเหมือนกันครับต้องกลับมาดูแลหรือว่าสานต่ออาชีพนี้ ก็ จะทำให้มันดีที่สุดครับ แล้วก็จะพัฒนาและต่อยอดจากครอบครัว ของเรา ให้ดีกว่าเดิมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อโจนะครับชื่อจริงชื่อนายธีรพันธ์กองเพ็งครับมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อดีตวิศวะนะ
ครับ
จังหวะที่บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบไม่เอาละวิศวะจะกลับมาทำ
ครับ
ข้าวโพดกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนนั้นท่านว่าไงมั่งอ่ะครูอยากรู้
ก็โดนบ่นครับ <laughs> ว่ามันเหนื่อยอยู่แล้วเคยทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
อืม
เราจะกลับมาทำไมแล้วก็เราก็อยากจะหนีออกมาอยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็เราไปขอกลับไป
แล้วขอกลับไปในฐานะที่แบบว่าตอนนั้นเป็นโควิดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมัน ลดงานลดอะไรอย่างนี้ก็เลยกลับมาทำ
ใช่
ตอนที่ตัดสินใจกลับมาทำอ่ะมันรู้สึกยังไงอยู่ตอนนั้น
เราอายุยังเล็กครับ ถ้าเรากลับไปตอนนี้ผิดพลาดอะไร เราก็ยังสามารถกลับมาทำงานเหมือนเดิมได้หรือว่า
อ่า
เราจะกลับแก้ตัวได้อยู่แต่ถ้าไปตอนเราอายุเยอะแล้ว
ครับ
คนที่บ้านอาจจะยังไม่อยู่ให้เราไปช่วยก็ได้ครับตอนนั้น
คือครูอยากรู้ว่าตอนนั้นน่ะมันเห็นโอกาสอะไรเหรอคะถึงสามารถทิ้งงานวิศวะแล้วมาตรงนี้ได้อะค่ะ
ระหว่างทำงานนะครับก็ลองทำดูก่อนก่อนจะออกมาประมาณ1ปีครับคำนวณผลผลิตกับรายได้ที่เราได้ประจำต่อปีก็สามารถดูแลตัวเองได้ครับแล้วก็ครอบครัวได้ครับก็เลยตัดสินใจกับแฟนครับ
ครับผม
ลาออกด้วยกันครับ
อ๋อแล้วความรู้ที่เรียนเกี่ยวกับวิศวะมาเราเอามาประยุกต์ใช้กับเกษตรได้ไงบ้างครับ
ได้หลายเรื่องครับหนึ่งในการเรียนเครื่องกลครับจะรู้เรื่องระบบปั๊มน้ำแล้วครับแล้วก็ระบบจัดการน้ำทีนี้เราก็มาประยุกต์เข้ากับระบบน้ำหยดครับ ในภายในไร่ข้าวโพดเราแล้วก็ผลิตเครื่องมือทางการเกษตรเพิ่มขึ้นครับเพื่อทุ่นแรงครับเป็น DIY เล็กๆน้อยๆติดเครื่องแทรกเตอร์ของเราครับที่ใช้อยู่ครับ
คือไม่เสียหายเลยนะ
โอ้ดีดี
ครับ
แล้วครูอยากรู้ว่าเทียบกับวิธีเดิมที่คุณพ่อคุณแม่ทำแล้วก็วิธีใหม่ที่เราทำอะไรต่างจากเดิมแล้วมันเห็นผลผลิตต่างจากเดิมยังไงบ้าง
ดี
ก็เรื่องดินครับแล้วก็เรื่องน้ำ
อืม
ที่ขาดไม่ได้คือเรื่องปุ๋ยครับ ระยะเวลาช่วงใส่ปุ๋ยครับ ที่เหมาะสมกับสูตรที่จะต้องการใส่ครับ เราก็จะมีสูตรที่เราศึกษาตามอินเทอร์เน็ตมาว่า ช่วงนี้ควรใส่ปุ๋ยเวลาไหนแต่พ่อแม่เราก็จะ บ่นว่า ไม่อยากให้ใส่เยอะมันต้นทุนมันสูงแล้วก็ผลผลิตก็ไม่ต่างกัน แต่เรามาทดลองดูให้เขาดูครับก็แบ่งแปลงกันคนละแปลงเทียบกันครับ
อันน่ะ
พ่อก็จะใส่แค่รอบเดียวแต่เราจะใส่ตั้งแต่รองพื้นเตรียมดินครับ แล้วก็มีช่วงกลางแล้วก็ช่วงท้ายผลผลิตต่างกันก็คือประมาณเกือบเท่าตัวครับ
อ่า โอ้โห
ครับ
คุณพ่อเห็นแบบนั้นแล้วทำคนละแปลงเนี่ยคุณพ่อหันมาเอ้ย
ครับ
เขาพูดอะไรกับคุณนะ
เขาบอกทำไมฝักไม่เท่ากัน
คือเอามาเทียบกันเลย
ครับ ใช่ครับ
ขนาดฝักก็ไม่เท่ากัน
ครับ
จำนวนปริมาณก็ไม่เท่ากัน
ครับ
ครับ
ยอมเลยใช่ไหมทีนี้คุณพ่อ
ใช่ครับ
เขินไหมคุณพ่อมีแบบ เขินนิดหน่อยไหม
ครับก็ยิ้มยิ้ม
แต่เขาน่าจะภาคภูมิใจเนาะ
ครับ
ครับ
ในลูกเขาเนาะ
แล้วรู้สึกยังไงกับตอนถ้าเรามองย้อนไปว่าคำว่าทำข้าวโพดอะไม่รวยหรอก
ครับ
รู้สึกยังไงกับคำนี้ฮะตอนนั้น
ครับ ก็แต่ก่อนมันลำบากเลยครับ
เพราะเราไม่รู้วิธีเนาะ
ลำบากเราก็ยังไม่อยากทำเลยแต่ก่อน พอศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเกษตรยุคใหม่ครับใช้เทคโนโลยีเข้าไป
เออ
ช่วยในการทำเกษตรใหม่ๆเงี้ยเราก็ไม่เหนื่อยมากก็ผมว่าสบายกว่างานประจำอีกครับ
ครับเปลี่ยนคำได้แล้วใช่ไหมครับว่าทำข้าวโพดแล้วรวย
อ๋อ
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดมีคนรุ่นใหม่หลายๆคนที่เขายังลังเลอยู่ว่าจะทำเกษตรมันจะโอเคไหมมันจะเป็นยังไงเราโจอยากบอกอะไรเขาครับ
ครับก็อยากบอกครับว่าลองถามตัวเองก่อนครับว่าเรารักในอาชีพเกษตรหรือเปล่า เราไหวหรือเปล่าที่จะมาทำตรงนี้ ถ้าเรารักแล้วอายุเราก็ยังพอ มีเวลาในการทำแล้วก็มีการทดลองทดสอบ ผมว่าเราไปได้ครับกับอาชีพนี้
นะคะ
ครับ
แล้วมาวันนี้ ความฝันที่โจอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
บังเอิญมากครับก็คือตั้งใจกับแฟนแต่งงานกันมาแล้วประมาณ3 ปีครับไม่มีบุตร <laughs> ไม่มีลูกอ๋อ คือมาพอมาเนี่ยแฟนตรวจพบว่ามีน้องพอดีครับ
โอ
โอ้ดีใจด้วยดีใจ
้ดีใจด้วยนะคะ
ครับก็อยากขอเป็นทุนการศึกษาไว้เลี้ยงดูในอนาคต
ด้วย
โอเค
ครับ
โอ้คุณพ่อแล้วนะ โอเคถ้างั้นวันนี้พาพวกเราไป เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรกร
ครับ
ข้าวโพดนะคะพร้อมไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับว่าที่คุณพ่อ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับขอบคุณโจมากที่มารายการครับเอ้นี่วันนี้พ่อมาด้วยไหมหรือมากับแฟน
มากับแฟนครับ
มากับแฟนแล้วโจทย์ต่อไปนะครับท้าวิศวกรล้วนๆเลยครับกรรมการเล่นเกมด้วยกันนะครับ
ครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ ท่านผู้การครับโจทย์ที่ผมบอกว่าท้าทายวิศวกรคือโจทย์นี้แหละครับท่านผู้การครับเนี่ยครับต้องมีการคิดคำนวณสมัยเรียนฟิสิกส์ใช่ไหม
ครับ
สมัยเรียนเลขจำ projectile ได้ไหม
ครับผม
projectile อธิบาย projectile หน่อย
การเคลื่อนที่วิถีโค้ง
มันจะเป็นวิถีโค้งครับนี่ครับท่านผู้การครับเดี๋ยวโจเขาจะต้อง แกะข้าวโพด แกะข้าวโพดแกะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บต้องขว้างข้าวโพดให้ไปที่เป้าหมาย
โอ้โห
สิ่งที่เราท้าทายโจคือว่าทำภารกิจเนี่ยให้เวลารวมคือ60 วินาที
ครับ
โอ้
แกะด้วยแล้วปาให้โดนด้วยอันแรกเนี่ยเข้าห่วงอันที่2นี่คือกระป๋องอันที่3คือลูกโป่งแต่ในความเป็นจริงโจจะเริ่มจากอะไรก็ได้ นะครับท่านผู้การครับนี่คือสิ่งที่เราท้าโจนะแต่ท้ากรรมการนี่คือเรื่องหนึ่งโจครับพี่ซุปรบกวนโจหันไปที่จอครับท่านผู้การครับ
ครับ
เราจะคัดเลือกกรรมการหนึ่งท่านมาเป็นตัวประกันในเกมต่อไปครับ ร่วมเล่นเกมลุ้นกับลูกโป่งใหญ่ๆของเราท่านคิดว่า อะไร คือเป้าที่สองที่น้องจะโจมตีอย่าเลือกเป้าที่สอง
โอเค
คนเลือกเป้าแรกกับเป้าที่สามรอด คนที่เลือกเป้าตรงกลางไม่รอด ใครอยากเลือกก่อนครับชี้บอกพี่ซุปได้
เออ
อันนี้หนึ่งอันนี้สามอันนี้สอง ครูเงาะคิดว่า นี่ไม่ใช่ตรงกลางแน่ๆโตกับพี่หอยใครก่อนครับ
ครับ โตเลย
โตครับ
ผมคิดว่า อันนี้ไม่ใช่ครับ
อันนี้นะครูโตคิดว่านี้นะและนี่คือคิดว่ากลาง
ครับ ครับ
ครับ
คิดว่าตรงนี้กลางถ้าพี่เลือกได้
ฮะ
ถ้าพี่เลือกได้เอาจริงๆเอา
ผมเลือกอันนั้นอยู่แล้ว
จากใจ
ใจผมนึกอันนั้นอยู่แล้ว
พี่คิดว่านี่อยู่แล้วนะเพราะคิดว่าแต่โดยธรรมชาติคนมันอย่างนี้ไหมพี่
อืม อืม
ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่นะ
อาจจะเป็นอันแรกก็ได้นะของพี่หอยอ่ะ
อืม
ครูเงาะเลือก โจทย์นี้ พี่หอยเลือก โจทย์นั้น
อืม
โตเลือก
โน้น
โจทย์นี้ ประมาณนี้นะครับ
ครับ
โจครับหันมาได้แล้วครับภารกิจของโจคือ ปอกข้าวโพดแล้วเคลี้ยงให้โดนเป้าหมาย
อ่า ครับ
ครับ
ให้เรียบร้อยแล้วเสร็จไปในเวลา60วินาทีภารกิจโจเท่านี้เลยครับส่วนกรรมการครับ เป้าหมายที่น้องเลือกเป็นอันดับที่2มาเล่นเกมด้วยกันเป็นเกมต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
โจพร้อมนะครับ
ครับ
จับข้าวโพดรอได้เลยครับ เตรียมตัว จับเวลาครับ
สู้ๆค่ะ
เรียบร้อยครับหนึ่งครับ
ฉันโดนแน่เลย
แม่นมากอ่ะ
พอดูส่งแล้ว
เออเอาดิ
ไม่ แล้ว
ยังไม่โดนครับ ต้องเข้านะครับต้องเข้า
ลูกโป่งไง
เออ
เวลาเหลือเยอะเลยครับ
ลูกโป่งง่ายนะ
สบายสบายฮะสบายสบายฮะ
ยังไม่ได้ครับไปต่อครับ
ลูกโป่งแล้วกัน
เออ ตายซะแล้ว
เรียบร้อยครับเหลือลูกโป่งครับ
โอเค
อันดับสองคือห่วงนะครับ
ว้า
เป็นเราก็นึกว่าเราจะเอาอันแรกนะ
ทำไมอย่างนั้นนะ
ยังไม่ได้ครับเวลาเหลือ22วิครับ
เอาไม่ได้ครับ
เร็ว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 
สบายฮะ ชิวๆนี่
เรียบร้อ
ไง
ย ท่านผู้การครับผมอธิบาย2เรื่องก่อน
ค่ะ
ข้าวโพดเหล่านี้ครับเป็นข้าวโพดที่นำไปเลี้ยงสัตว์นะครับเดี๋ยว
ครับผม
เราไม่ได้ทิ้งนะครับเก็บรวบรวมแล้วก็เอาไปใช้งานต่อตามที่เราคุยกันนี่คือเรื่องแรก
ครับ จ้ะ จ้ะ
โจผ่านภารกิจครับ
ค่ะ
เรื่องที่2เราตกลงกันว่าเป้าที่2ที่โจเขา จู่โจม พิชิตภารกิจเนี่ยคือเป้าใดกรรมการท่านนั้นก็จะได้ออกมาเล่นเกมนะครับ
ครับ
ซึ่งห่วงเนี่ยเราก็เป็นห่วงเหลือเกินว่าเกมต่อไปครูเงาะต้องออกมาเล่นเกมกับเรานะครับ
ห่วง
โต เรียงสิลูก
ทีมงานครับ
เฮ้ย
ครูมันตรงไปตรงมาเกินไป เดาทางรายการนิดนึงเดี๋ยวทีมงานเก็บอุปกรณ์นะครับภารกิจสุดท้ายมาเลยครับ ท่านผู้การครับเวลาที่โจขายข้าวโพดเนี่ยเขาไม่ได้ขายทั้งฝักนะครับเขาจะขายเฉพาะเมล็ดข้าวโพดครับ
ครับ
อ๋อ
เกมนี้ครับท้าทายโจทย์นี้ครับ ให้ โจนำเมล็ดข้าวโพดออกมาจากฝักข้าวโพดครับ
แล้วเวลาจริงเขาใช้เครื่องป่ะฮะ
ของจริงใช้เครื่องครับของจริงใช้เครื่องเขาจะมีเครื่องจักรสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องจักรนะครับจะใช้อุปกรณ์คล้ายๆแบบนี้ครับนี่เราประยุกต์ขึ้นมาให้ดูเห็นภาพชัดเจนขึ้นอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับขาดก็แต่ ใครสักคนนั่งที่เก้าอี้ตัวนั้นนะครับ ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนครับ
ผู้โชคดีของเรานะครับเรียนเชิญครูเงาะครับ เอ๊ะมันโล่งๆทีมงานครับช่วยเติมเต็มนะ
โล่ง
ไม่โล่งค่ะเดี๋ยว
ครับ
ๆเอาอะไรมาเติมในช่องว่างตรง
โห
ครับได้เวลาเติมเต็ม
นั้นหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีพื้นที่เลยดูสิคะขายาว
สิ่งที่อยู่ในช่องว่าง
โอ้ยตายแล้วพอดีเลยครู
อุ้ย ไว้ ไอ้สีแดงนี่มันดังด้วย
สีแดงดังกว่า
เอา นั่งไป
ครูสีน้ำเงินไม่เท่าไหร่
ใช่
สีแดงนี่บั้มบั้มเลย
สีแดงเนี่ยดังมาก
ดังตุ้ม
จริงเหรอครับ เกี่ยวด้วยครับ
ผมเคยโดนแล้วครับ
ที่ทีมงานวัดอยู่ว่าเข็มไปถึงไหมนะครับก็เห็นแล้วว่าไปถึงนะครับ สิ่งที่
ผมเห็นกับตาเลย
เห็นกับตาเลยครู
ผมเห็นกับตาเลย
เห็นกับตาเลยครู
ผมเห็นเลย
ไอ้คุณไอ้คุณ
ก็เธอบอกให้ฉันปล่อยฉันจะปล่อย
ผมอยู่ในเหตุการณ์ผมอยู่ในเหตุการณ์
โอ้
ผมเห็นเข็มมัน
คือผมอยู่ในเหตุการณ์ครับคือขุนเนี่ยบอกครูง้อว่าครูง้อปล่อยเลยครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเข็มก็มาจ่อแล้วผมก็สงสัยว่าจะให้ครูง้อปล่อยทำไมความสงสัยยังไม่ทันคลี่คลายครูง้อก็ปล่อยลูกโป่งก็โดนเข็มคุณต้องการอะไร
อ่า
ฉันจะไม่ไว้ใจเธออีกออฟไอ
ครูพี่ขอโทษจริงนะพี่อยู่ไกลมากเนี่ยพี่หูคันเลยอ่ะ
หูชาเลย
อันนี้
ครูอยู่ใกล้ๆครูไม่เป็นไรใช่ไหม
อะไรนะคะ
ครูไม่เป็นไรใช่ไหม
ครูนอกจากหน้าตึงหูยังตึงอีกเหรอฮะเนี่ย
ตึงไปหมดแล้วตอนนี้ คุณ
โจตกใจไหมลูกโป่งแตก
ตกใจครับ
ตกใจนะครับอันนี้คือหน้าตกใจของโจนะครับโจเดี๋ยวโจต้องช่วยครูเงาะ
ครับ
โจต้องขวางทางนะครับโดยใช้แกนของข้าวโพดไปขวางไม่ให้รถไฟไปถึงลูกโป่งซึ่งเราคำนวณแล้วว่า3ฝั่งสามารถขวางทางได้
ครับ
ไม่ต้องมาผ่านแถวนี้
วางดีๆเลยนะ
เอาวางก่อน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  เนี่ยดูสิความมั่นใจในอุปกรณ์เกม
เมื่อกี้เต็มเลย ถือว่าโดนไปแล้วน่าจะเพิ่มเป็น2ไหม
เดี๋ยว
มันจะได้กลัวขึ้น
ตะกะอะไร
พี่กำลังมองในเรื่อง production ว่าคนดูเห็นไปแล้วว่าแตก พี่อยากได้2ลูก
เพราะว่ามันชินชาแล้วไงมันเหมือนเห็นไปแล้ว
ไม่ชิน ไม่เคยชิน
ต้องถามปรึกษาโตด้วยถามกูด้วยว่า
โอ้
ลูกเดียวเนี่ยเห็นไปแล้วต้อง2ลูกไหมครับ
ผมว่าเหลืออีกข้างหนึ่งให้ครูเขาได้ยินชัดๆดีกว่า
ขอบคุณมากค่ะโตค่ะ
นี่เขาเป็นห่วงเรื่
เรื่องหู
องใช้หู
ขี้หูไหลหมดแล้วเนี่ย
เตรียมตัวครับ
ยืนไหมยืนได้ไหม ยืนนะครูยืนแล้วกันนะคะ
จริงๆตามกติกาเนี่ยครูง้อยืนไม่ได้นะครับผิดหลักแต่ว่าไอ้เนื่องจากที่ทำลูกโป่งไปนะครับครูอยากทำอะไรครูทำเลยครับ
คุณต้องรับผิดชอบ
ครับครูอยากทำอะไรได้หมดเลยครับ
ครูยืน
โอเค
นั่งแล้วมันไม่เห็นน่ะ
เวลา ในการเล่นเกมนี้คือการเดินทางของรถไฟ
ครับ
หนึ่งรอบนะครับ จับอุปกรณ์ได้เลยครับ เข้าสู่ภารกิจด้วยความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ครูง้อพร้อมนะครับ
อ๋อนี่อุปกรณ์แบบอย่างนี้
ค่ะ
เตรียมตัว
เหรอ
ไปครับ
ไปเลยค่ะเร็วๆเลยค่ะดีค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
อ๋อมันจะหลุดมาอย่างนี้
อุ้ย
อ๋อเอ้ย
มาเร็วค่ะมาเร็วค่ะอุ้ย
เปลี่ยนฝั่งครับต้องเปลี่ยนฝั่ง
อุ้ยอุ้ยหลุดหลุดอุ้ยอุ้ย
หลุดมือ
โอ
โจไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆได้
้
โอ้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค โอเคโอเค
มาค่ะวางเลยค่ะ
ได้แล้วครับ ดันเลยครับ
โอเคค่ะ
หนึ่งครับ
มาแล้ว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 โจ
โอ้ยเวลาเหลือเยอะโจ
อย่าให้กูโดนอย่าให้กูโดน
มันเกินครึ่งทางแล้วนะมันเกินครึ่งทางแล้วโจ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอ้ยที่เหลือทางโค้งน้อยด้วยโจ
อุ้ย เอาแล้ว
ได้ไหมได้ไหมอีกอันหนึ่งไหมทันไหม
ครูช่วย
สอง
อีกอันหนึ่ง
โจ
นะครับสองนะครับ
อะไรกู
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยได้มาแล้วมาแล้ว
ผมมันเข้าโค้งมันเข้าโค้ง
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โจเร็วๆพี่ซุปไม่ชวนคุยไม่ชวนคุย
อันนี้ทำยาก ทำยากไหมอ๋อ
ไม่ต้องคุยโจอย่าไปคุย
ไม่โจ เร็วๆโจ
โจ โจ
ดันดันสิ มา
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ โอ้ย
นะ
คือเขาพยายามทะยานไปหาครูเงาะนะครับครูครับ save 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 ละ
รุม โอเคค่ะ พี่ซุปเอามันไปไกล
save ละ save ละ
โอเคค่ะ safe ค่ะ safe
ครูเงาะปล่อยมือเบาๆปล่อยมือเบาๆเราหายใจลึกๆก่อน
โอเคค่ะ
หายใจลึกก่อนโจไม่มีตรงไหนบาดเจ็บนะ
โอเค
ครับ
ไม่มีนะครับตอนนี้เราสรุปเรื่องราวนะครับเวลาเนี่ยค่อนข้างสูสีครับสามารถ
จ้า
ดึงเอาเมล็ดข้าวโพดออกจากฝักได้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็
ครับ
หยุดยั้งรถไฟไว้ได้ภารกิจนี้ช่วยครูเงาะได้สำเร็จครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะโจค่ะ
ขอบคุณครับครูครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย
ทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
ครับ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับที่ใช้ภูมิปัญญาจากรุ่นพ่อผสมผสานจากความรู้แนวใหม่ที่เขามีครับได้รู้จักกับโจทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือ รู้สึกมีความหวังทุกครั้งเลยค่ะที่เห็นเกษตรกรรุ่นใหม่แล้ว ใช้วิธีผสมผสานเนาะคุณพ่อเนี่ยก็สร้างมาให้เราดีอยู่แล้ว
ครับ
เท่าที่องค์ความรู้ในยุคนั้นๆมีท่านก็ให้เรามาดีที่สุดแล้ว แต่พอมายุคใหม่เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาขวนขวายอะโจเอาทั้งความรู้ด้านวิศวะของตัวเองแล้วก็ไป
ครับ
search หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการเลือกปุ๋ยเลือกสูตรเลือกปรับหน้าดินน้ำหรืออะไรก็ตามอ่ะ
ครับ
แล้วมันทำให้เกษตรกรรวยได้อ่ะ อันนี้มันเป็นความหวังของบ้านเราเพราะบ้านเมืองเรามันเป็นบ้านเมืองเกษตรกรรมครูอยากให้เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนที่กำลังลังเลว่าจะกลับไปช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านในงานเกษตรกรรมดีหรือไม่เนี่ยได้ดูคลิปนี้แล้วจะได้รู้สึกว่า
อืม
มันมีความหวังจริงๆที่เราจะมีชีวิตแบบที่เราต้องการ
ครับ
ขอแค่เรามีความรู้แล้วก็มีความรักในสิ่งที่เราทำนะคะขอบคุณมากๆโจที่มาวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
แม่ลูกไม่รู้จะชื่ออะไรน่าจะชื่อน้องข้าวโพดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่พวกเรา3คนให้ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
โจครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของโจเรื่องราวการเป็นเกษตรกรยุคใหม่เกษตรกรรุ่นใหม่แล้วก็การต่อยอดความฝันจากรุ่นคุณพ่อให้พี่ๆปุ๋ยทิพย์ทราบพี่ๆปุ๋ยทิพย์เขาชื่นชมในโจมากนะครับปุ๋ยทิพย์เนี่ยตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของเกษตรกรไทยและโจคือภาพที่ชัดเจนมากว่าเมื่อมีองค์ความรู้เมื่อมีความเข้าใจเนี่ยเกษตรกรไทยสามารถลืมตาอ้าปากได้
ครับ ครับ
และเรื่องความฝันที่ต้องการจะมอบทุนเตรียมทุนให้กับลูกก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับพี่ๆปุ๋ยทิพย์ยินดีมากและขอมอบทุนการศึกษาในอนาคตเพื่อลูกของโจนะครับ
ครับ
30,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ครับ
มีอีกหนึ่งสิ่งจะพิเศษมากสำหรับโจครับและโจรู้จักเป็นอย่างดีครับรบกวนโจไปมองด้านนั้นครับเดินหน้า 49 ครับ ทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้โจจากพี่ๆปุ๋ยทิพย์ครับ โจครับหันมามองได้แล้วครับ โจรู้จักเป็นอย่างดีนี่คือ
ปุ๋ยทิพย์ครับ
ใช่ครับนี่คือปุ๋ยทิพย์สูตร 1688 นะครับช่วยต้นโตไวสมบูรณ์ครับสูตร 21 4 21 และสูตร 30 0 0 นะครับช่วยข้าวโพดฝักใหญ่เมล็ดเต็มน้ำหนักดีนะครับทั้งหมดนี้นะครับขอมอบให้โจนำไปต่อยอดพัฒนาสวนข้าวโพดให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรวมความฝันวันนี้มอบให้โจจากปุ๋ยทิพย์นะครับ 40,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ครับ
โจครับในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จนะครับพี่ซุปเชื่อว่าโจมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะพูดกับพ่อและแม่โจพูดกับท่านผ่านกล้องนี้ได้เลยครับเชิญครับ
ครับ ครับพ่อแม่ผมวันนี้ผมทำได้แล้วนะครับ ทำให้เห็นแล้วว่าผมทำได้ ไม่ว่าผมจะออกจากงานมารายได้ดีก็จริงครับ แต่ผมอยากมาอยู่กับพ่อแม่มาช่วยดูแลแบ่งเบาภาระครับ แล้วผมจะสานต่อ งานที่พ่อทำไว้ให้ดีขึ้นครับแล้วผมจะดูแลครอบครัวเราให้ดีแบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
โจครับตอนนี้ลูกอยู่ในท้อง
อ๋อ
ของแม่
ครับ
อีกไม่กี่เดือนก็จะเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วก็เชื่อว่าถึงวันหนึ่งเขาจะเข้าใจความหมายที่พ่อมารายการในวันนี้
ครับ
อยากให้โจพูดกับลูกเป็นข้อความจากพ่อส่งถึงลูกในอนาคตนะครับพูดกับลูกของเราผ่านกล้องนี้ได้เลยครับเชิญครับ
ครับ วันนี้พ่อทำให้รุ่นปู่รุ่นย่าดูแล้วนะครับ รุ่นตารุ่นยายดูแล้วต่อไปรุ่นลูกในอนาคตถ้าลูกมาดูเทปนี้ครับขอให้ลูกเอาพ่อเป็นแบบอย่างในเรื่อง แบบนี้นะครับ พ่อรักลูกนะครับ
อัจฉริยะเกินร้อยเกษตรกรสวนข้าวโพดของเรานะครับโจครับขอบคุณมากที่มารายการครับโจครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับโจ ชัดเจนมากนะคือเขาก็ทำงานเขาก็มีเงินเดือนของเขาอะ
ครับ
ใช
แต่ที่มีความหมายกว่าคือทำตรงนี้ได้ดูแลพ่อแม่ด้วยท่านผู้การครั่บเรามีกิจกรรมเนี่ย
่ อืม ใช
แจกปุ๋ยทิพย์ฟรีให้แฟนๆของเราด้วยนะครับไปร่วมสนุกได้นะครับที่แฟนเพจ Super 100 นะครับแล้วก็ถ้าสนใจข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกษตรกรที่มีประโยชน์นะครับไปติดตามที่แฟนเพจที่มีชื่อว่าเกษตรกรช่างคิดนะครับคือในงาน Life Fest 40 Plus รู้ก่อนดีกว่าเนี่ยเราต้องการจะจัดงานเพื่อจะให้ ทุกคนเนี่ยมีองค์ความรู้มี how to ในการพาตัวเองไปสู่ชีวิตที่เป็นอิสระครับซึ่งจะมีอยู่ 5 ด้าน มีเรื่องของการเงินสุขภาพกายสุขภาพใจ เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่อยู่อาศัยแล้วก็เรื่องของดิจิทัลเชื่อไหมครับว่าคลิกเดียวเงินเก็บหมดทั้งชีวิตเลยพี่รู้ไหมว่าเวลาคนเราล้มเนี่ยเราล้มที่ไหนบ่อยที่สุด ล้มที่บ้านตัวเอง7จุดล้มในบ้านตรงไหนที่ต้องระวังเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับและที่สำคัญเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยเราจะบริหารจัดการยังไงนะครับพบกันนะครับวันที่ 17-19 ตุลาคมนี้นะครับที่ Central World House ชั้น 7 นะครับงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับนอกจากกิจกรรมบนเวทีนะครับเรามีบูธที่เรียกว่าเป็นบูธแก้ปัญหาตอบโจทย์ชีวิตมากกว่า 40 บูธแล้วก็เราคัดสรรนะครับบูธอาหาร 14 บูธคัดสรรนะอาหารเปลี่ยนชีวิตอาหารอะไรที่คนวัย 40 กินได้ 30 กินดี 50 ก็กินอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยในงานนี้ตั้งใจทำเพื่อทุกคนนะครับ รู้ก่อนดีกว่ามาพบกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ